สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 12 ตุลาคม ปี 66 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับเนาะ พฤหัส วันนี้ <coughs> จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ไปขอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็วันหยุดยาวนะครับเนาะ ใครเดินทางไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับเนาะ หยุดยาว 3 วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดินทางก็ด้วยความปลอดภัยนะครับเนาะ ช่วงนี้ฝนลงบ่อยอันตรายนะครับ ถนนลื่น ถ้าใครเดินทางออกถนนออกต่างจังหวัดนะครับ ถ้าใครไม่ออกไปไหนอยู่กรุงเทพก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลา ออกกำลังกาย ปั่นจักรยานออกกำลังกายที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมนะครับ ชมธรรมชาติบ้านเรานะครับเนาะ ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลินะครับเนาะ ก็ใบไม้หล่นเต็มนะครับเนาะ มีอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ปั่นจักรยานได้เลยนะครับเนาะ ออกกำลังกาย คนเยอะมากนะครับ มีที่แวะพักโน่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับเนาะ มีที่ขายอาหาร ใครไม่มีจักรยานก็มาเช่าได้นะครับ สวนบางกระเจ้าพระประแดงนะครับ ใครอยู่ใกล้แถวพระประแดงก็มาได้เลยนะครับเนาะ ถ้าฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ ถ้าฤดูฝนก็จะชุ่มฉ่ำอีกประมาณหนึ่ง ถือซะว่ามาเที่ยวนะครับ ก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวนะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเหมือนเดิมนะครับ มีถูกมีผิดคละเคล้ากันไป ก็เน้นย้ำนะครับเนาะ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับ เป็นไปไม่ได้ มีถูกมีผิดคละเคล้ากันไปนะครับเนาะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ก่อนจะเข้าแนวทางก็เหมือนเดิมนะครับ ขอฝากเบอร์โทรเซียนทวีนะครับเนาะ เบอร์ไลน์นะครับ สำหรับคนที่เป็นคอฮานอยนะครับ คนที่เป็นคอฮานอยก็ไลน์ไปขอเซียนทวีได้เลยนะครับเนาะ มีเงื่อนไขอะไรยังไงก็คุยกันเองนะครับเนาะ แนวทางของเซียนทวี มีแนวทางดีๆแม่นๆให้ทุกวันนะครับเนาะ เบอร์โทร เบอร์ไลน์นะครับ 092 523 8576 นะครับ 092 523 8576 ส่วน ID ไลน์นะครับ ก็ทวี TAVEE 788739 นะครับ 788739 แนวทางฮานอยของเซียนทวีนะครับเนาะ เซียนทวีฝากประชาสัมพันธ์มานะครับเนาะ สำหรับคอฮานอย เป็นทางเลือกนะครับ นอกจากของผมของบ่าวสารคามแล้วก็ของเซียนทวี ก็มี2ตัวเลือกนะครับ ชอบอันไหนก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ช่วยกันคิดช่วยกันทำประมาณนี้ ส่วนมีเงื่อนไขอะไรยังไงก็คุยกับเซียนทวีเองนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่วน <coughs> แนวทางบ่าวสารคามก็ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะก่อนจะเข้าแนวทาง <coughs> ก่อนจะเข้าแนวทางก็ดูผลเมื่อวานก่อน เมื่อวาน รอบ5 โมงนะครับ รอบ5 โมง2ตัวล่างนะครับ17 2ตัวบนก็668ก็เบิ้ลหน้านะครับเนาะ668เบิ้ลหน้าดีกว่าเบิ้ลหลังครับเนาะเบิ้ลหลังไม่ไหว <coughs> 17 668ของเราไม่มีนะครับ17 1ไม่มีสักตัวนะครับ7ก็มีสักตัว ห่างไกลความเจริญมากเลยนะครับเนาะ668ก็เหมือนกันนะครับห่างไกลความเจริญมากไม่มีสักตัวเลย ก็มารอบที่6 โมงนะครับ2ตัวล่างก็59 3ตัวบนก็140นะครับ59ของเราไม่มีนะครับเนาะมีแต่5005 5445ประมาณนี้นะครับเนาะ140เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะตัวเน้นเลย40ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับเนาะ ก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเสียดายหลักร้อยนะครับเนาะเสียดาย140ถ้าเป็น540นะ <coughs> เต็มๆนะครับเนาะ3ตัวแตก2วันซ้อนเลย ได้แค่2ตัวนะครับเนาะได้แค่2ตัวไม่เป็นไรครับอยู่ที่ดวงที่โชคนะครับคนเรา ไม่มีใครรู้ได้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับเนาะ <coughs> ส่วนรอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็39 3ตัวบนก็781นะครับ39กับ781ไม่มีนะครับเนาะ39เราไม่มี81ก็ไม่มีนะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมาก ก็ไม่เป็นไรครับได้เดียวเดียวก็พอแล้วครับเนาะ คุณใครตามก็ดีใจด้วยนะครับใครไปตามก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้ก็มาที่แนวทางของเราแนวทางของวันนี้นะครับเนาะ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ดูสิจะเป็นยังไง เมื่อวานฟุกเข้าตัวเน้นนะครับเนาะ ทั้งนอยทั้งลาวนะครับเนาะใครตามก็ดีใจด้วยนะครับลาวเข้าตัวเน้นนะครับเนาะได้92 <coughs> วันนี้เด่น6เด่น0นะครับ เด่น 6 เด่น 0 จับคู่นะครับ 02 03 05 23 25 60 62 63 นะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับ แนวทางฮานอย เด่น 6 เด่น 0 นะครับ จับคู่ 02 03 05 23 25 60 62 63 8 คู่นะครับเนาะ <coughs> ก็ 8 คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 62 60 02 นะครับ 62 60 02 3 คู่นะครับเนาะ ส่วนชุด 3 ตัวนะครับ ก็มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม ก็มี 6 เอ้ย 362 นะครับ 360 302 325 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ชุด 3 ตัว 362 360 302 325 4 ชุดนะครับ 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 362 360 แล้วก็ 302 ตามลำดับนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับเนาะ ทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับเนาะ และตัวเน้นก็คัดให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ ใครชอบ ใครไม่ชอบก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมครับเนาะ ก็ข้ามไปเหมือนเดิม ฮานอยมีทุกวันนะครับ ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับเนาะ ตัวเลขถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับ ตัวเลขไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ หวยจะออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะครับเนาะ <laughs> ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ ตัวที่เราชอบๆ เนี่ย ส่วนใหญ่จะพลาดอยู่ประมาณ 80% นะครับเนาะ แต่ตัวไหนที่เราไม่ชอบ ตัวไหนที่เราคัดออก ส่วนใหญ่จะมานะครับเนาะ มีใครสังเกตตัวเองบ้างไหม <laughs> ก็ตามนี้นะครับเนาะ ตามนี้ ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วน ใครฟังไม่ทันก็ย้อนฟังได้นะครับเนาะ ย้อนฟังได้สำหรับคนสะดวกจดนะครับ หรือไม่ก็คนสะดวกจดก็ผมขึ้นโพยให้ท้ายคลิปนะครับ ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับเนาะ กดหยุดคลิปนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับเนาะ กดหยุดคลิปก็จดได้เลย คนสะดวกจดนะครับ ส่วนคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ คนเราสะดวกคนละอย่างนะครับเนาะ ว่ากันก็ไม่ได้ สะดวกคนละแบบคนละอย่าง เอาที่สะดวกนะครับ ไม่ว่ากันนะครับเนาะ เอาก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ